สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมครับเห็นหน้ากันแบบนี้ทุกวันเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยนะเรา featuring กันทุกวันในทุกช่องทางเลยนะครับทั้งใน Facebook Fanpage นะ YouTube Channel TikTok แล้วก็ใน ไลน์ แอดก็แอดมาพูดคุยกันได้ที่ Toon United นั่นเองนะ featuring กับเจ๊ดำทุกวันวันนี้เป็นเรื่องราวของกุนซือใหม่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะแต่งตั้งกันเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญา สอง ปีครึ่งนั่นเองนั่นก็คือแฟรงค์ แลมพาร์ดอดีตตำนานนักเตะดาวยิงสูงสุดของสโมสรเชลซีและเคยคุมเชลซีกับดาร์บี้เคาน์ตี้มาแล้วนั่นเองนะโดยเอเวอร์ตันเนี่ยปลดราฟาเบนิเตสที่ผลงานห่วยแตกออกไปแล้วก็หาโค้ชคนนั้นคนนี้ก่อนหน้านี้เกือบลงตัวกับวิกตอร์เปเรล่าแล้วแต่อดีตโค้ชปอร์โต้เนี่ยเป็นที่ต่อต้านมากของแฟนทอฟฟี่เมนนะทำให้สุดท้ายก็จะไปสัมภาษณ์เวลูนี่ใช่ไหมเวลูนี่ก็บอกว่าไม่ได้ตอนนี้กำลังทำงานกับดาร์บี้หนีตกชั้นอยู่เพราะนั้นยังไม่สนใจรับงานเอเวอร์ตันพอสัมภาษณ์แลมพาร์ดปั๊บลงตัวโอเคโปะเชะก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี้นั่นเองนะโดยแลมพาร์ดได้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นตัวแทนและคุมสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้และมีประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานแบบเอเวอร์ตันนะผมเองเนี่ยกระหายที่จะเริ่มต้นด้วยความสำเร็จกับเอเวอร์ตันมากๆรู้สึกได้ถึงความทะเยอทะยานความมีส่วนร่วมของเกมกับพวกเจ้าของทีมบอร์ดบริหารประธานสโมสรและแฟนฟุตบอลและผมหวังว่าพวกเขาจะสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและความทะเยอทะยานของผมผมอยากจะทุ่มเทเพื่อให้เอเวอร์ตันประสบความสำเร็จให้ได้จริงๆเออนะแล้วแลมพาร์ดเนี่ยยังหวานเจี๊ยบใส่แฟนบอลด้วยนะบอกว่า คุณรู้สึกได้เลยนะกับ passion ความต้องการความมุ่งมั่นการโฟกัสของแฟนฟุตบอลเอเวอร์ตันที่มีต่อสโมสรและนี่คือเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะทำให้ทีมเราก้าวไปข้างหน้าได้ผมต้องการสิ่งเหล่านี้ทีมเอเวอร์ตันต้องการสิ่งเหล่านี้เพราะระดับของการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันสูงมากแล้วก็กดดันมากๆโดยเฉพาะอันดับของเราในตารางตอนนี้เราต้องมุ่งมั่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อหนีตกชั้นนั่นเองในช่วงนี้นะเอาก็ถือว่ายินดีด้วยกับแฟรงค์ แลมพาร์ดที่กลับมาคุมทีมอีกครั้งแล้วก็ยินดีด้วยกับเอเวอร์ตันที่ได้กุนซือใหม่อย่างแฟรงค์ แลมพาร์ดมาทำงานเรียบร้อยมารอดูแล้วกันว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะกับซูเปอร์แฟรงค์นั่นเองนะจ๊ะกับเอเวอร์ตันนะเอาและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้นะครับเรื่องราวของแฟรงค์ แลมพาร์ดกับเอเวอร์ตันลงล็อกกันเรียบร้อยสองปีครึ่งนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยเนาะแล้วก็แฟนเพจ YouTube TikTok Line แอด Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ